สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องการเปลี่ยนหน่วยเวลาที่มีหน่วยนาทีให้เป็นชั่วโมงและนาทีนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถเปลี่ยนหน่วยเวลาที่มีหน่วยนาทีนะคะ ให้เป็นชั่วโมงและนาทีได้นะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวน ความรู้เดิมนะคะ ในคลิปที่แล้วนะคะ การเปลี่ยนหน่วยชั่วโมง ให้เป็น นาทีนะคะก็คือเปลี่ยนจากหน่วยใหญ่ ให้กลายเป็นหน่วยเล็กนะคะห้าชั่วโมงเท่ากับกี่นาทีนะคะ เรารู้ว่าหนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาทีใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดเป็นห้าชั่วโมงจะเท่ากับกี่นาที เราก็ใช้วิธีการคูณนะคะ ถ้าเป็นหนึ่งชั่วโมงเราก็จะเอาหนึ่งมาคูณหกสิบนะคะ แต่อันนี้เป็นห้าชั่วโมงก็เอาห้ามาคูณกับ หกสิบนะคะ จะได้คำตอบเท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวเรามาลองช่วยกันคิดเลขดูนะคะ เราสามารถคูณ ในแนวนอนได้เลยนะคะ เอาห้านะคะมาคูณศูนย์ก่อนห้าคูณศูนย์ได้ ศูนย์นะคะ แล้วนำห้ามาคูณหกที่อยู่ในหลักสิบ ห้าคูณหกได้ สามสิบนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สามร้อยนาที เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งข้อนะคะ สามชั่วโมงสิบแปดนาทีเท่ากับกี่นาที ถามหานาทีใช่ไหมคะ เราก็ต้องเปลี่ยนชั่วโมงให้เป็นนาที สามชั่วโมง เท่ากับกี่นาที เราทราบว่าหนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาที ดังนั้นสามชั่วโมงจะเท่ากับกี่นาทีต้องนำสามมาคูณกับ หกสิบนะคะ ได้คำตอบ ได้คำตอบเท่ากับ หนึ่งร้อยได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ อ่าแล้วก็มาช่วยกันคูณ หกสิบ คูณสามได้กี่ ได้กี่นาทีนะคะสามคูณศูนย์ได้ศูนย์สามคูณหกได้ สิบแปดนะคะ ตรงนี้เราก็จะได้คำตอบเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ แต่ยังไม่เสร็จใช่ไหมคะ ยัง มีอีก สิบแปด นาที สามชั่วโมงเนี่ยเราคิดได้แล้วว่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที ดังนั้นต้องเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ มาบวกกับอีก สิบแปด นะคะ ก็จะได้คำตอบเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นาทีค่ะ การเปลี่ยนหน่วยเวลาที่มีหน่วยชั่วโมงและนาทีเปลี่ยนเป็นนาทีนะคะ ให้นำจำนวนชั่วโมงมาคูณด้วย หกสิบ หากมีหน่วยนาทีนะคะ ให้นำไปบวกเพิ่มนะคะ อันนี้เป็นการทบทวนความรู้เดิมนะคะ ทีนี้นะคะเราจะมาเข้าสู่เนื้อหาการเปลี่ยน หน่วยนาทีนะคะ ให้เป็นหน่วยชั่วโมงก็คือเปลี่ยนจากหน่วยเล็กให้เป็นหน่วยใหญ่นะคะ แนวคิดที่หนึ่งนะคะ เรารู้ว่า หกสิบ นาทีเนี่ยเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมง หกสิบ นาทีนะคะ หน่วยเล็กจะเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมงที่เป็นหน่วยใหญ่นะคะ เราจะใช้วิธีการคิดแนวคิดที่หนึ่งคือ ใช้เส้นจำนวนนะคะ ใช้เราก็ วาดเส้นจำนวนขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ และจุดเริ่มต้นของเรา เราก็จะเขียนเริ่มต้น แบ่งช่องนะคะ หนึ่งช่อง หนึ่งช่องก็คือ หกสิบ นาที หนึ่งช่องเท่ากับ หกสิบ นาทีนะคะ ตอนนี้เราได้ หกสิบ นาทีแล้ว แต่โจทย์เขาบอกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที เราก็แบ่งช่องเพิ่มอีกหนึ่งช่อง เพิ่มอีก หกสิบ นาทีนะคะ หกสิบ นาทีเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมง หกสิบ นาทีเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ เราก็นำ หกสิบ มาบวกกับ หกสิบ นะคะ ดูซิว่าได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ใช่หรือไม่ หกสิบ บวก หกสิบ นะคะ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ หกบวกหกได้ สิบสอง นะคะ ดังนั้น หกสิบ บวก หกสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะคะ ครบตามที่โจทย์ถามแล้ว ดังนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีจะเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมงกับ หนึ่ง ชั่วโมงบวกกันนะคะ ก็จะได้คำตอบเป็น สอง ชั่วโมงนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นแนวคิดการใช้เส้นจำนวนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ แนวคิดที่สองนะคะ คุณครูจะใช้วิธีการเขียนเป็นแผนภาพนะคะ เราทราบว่า หกสิบ นาทีเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เราก็เขียนเลย หกสิบ หกสิบนาที หกสิบนาทีนะคะ เท่ากับหนึ่ง ชั่วโมง เราก็เขียนเพิ่มอีก หกสิบ นาทีนะคะ หกสิบอีกหกสิบนาทีก็เท่ากับหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงนะคะ ทีนี้หกสิบ บวกหกสิบนาทีเท่ากับ หนึ่งร้อย ยี่สิบนาทีแล้วนะคะ เท่ากับที่โจทย์กำหนดให้มา ดังนั้น จะได้ว่า หนึ่งร้อยยี่สิบนาที จะเท่ากับ หนึ่งชั่วโมงกับหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็คือให้นำมาบวกกันก็จะได้เท่ากับ สองชั่วโมงนั่นเองค่ะ เรามาดูแนวคิดที่สามนะคะ จะใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเท่ากับกี่ชั่วโมง เราเราต้องการทราบจำนวนชั่วโมงนะคะ เราก็คิดจาก จำนวนชั่วโมงเท่าใดคูณหกสิบนาทีแล้วจะได้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะคะ ถ้าหนึ่งชั่วโมงก็จะเท่ากับหกสิบนาที จำนวนกี่ชั่วโมง ที่คูณหกสิบแล้วจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะคะ เราก็ลองคิดหาตัวเลขนะคะ อะไรเอ่ยคูณหก ลองคิดง่ายๆนะคะ อะไรเอ่ยคูณหกจะได้ สิบสอง อะไรเอ่ยคูณหกได้สิบสองนะคะ เราก็จะได้ว่า สองนะคะสองคูณหก จะได้ สิบสองนะคะ หรือสองมาคูณหกสิบก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนั่นเองค่ะ ดังนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเท่ากับสองชั่วโมง ต่อมานะคะ เพิ่มระดับความยากขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะคะ โจทย์ถามว่าสองร้อยสี่สิบนาทีเท่ากับกี่ชั่วโมงนะคะ เราก็อาจจะใช้วิธี การ ใช้วิธีการเขียน แผนภาพ นะคะ เราทราบว่าหกสิบนาทีเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมง เราก็เขียนต่อไปอีกหกสิบ นาทีเท่ากับ หนึ่งชั่วโมงนะคะ โจทย์ให้มาสองร้อยสี่สิบนาทีนะคะ ตอนนี้หกสิบ บวกกับหกสิบ ยังได้ไม่ถึงสองร้อยสี่สิบนาทีใช่ไหมคะ เราก็เขียนเพิ่มไปอีกหกสิบนาที เท่ากับหนึ่ง ชั่วโมง หกสิบบวกหกสิบ นาทีได้หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะคะแล้วถ้าเกิดเราบวกเพิ่มอีก หกสิบนาที หนึ่งร้อยยี่สิบบวกเพิ่มอีกหกสิบนาทีนะคะก็จะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบนาทีนะคะยังไม่ถึงสองร้อยสี่สิบนาทีใช่ไหมคะเราก็เขียนเพิ่มไปอีกหกสิบนาทีหกสิบนาทีก็คือหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพิ่มไปอีกหกสิบนาทีนำหนึ่งร้อยแปดสิบมาบวก หกสิบนะคะก็จะได้ว่า ก็จะได้เท่ากับ สองร้อยสี่สิบนาทีนะคะซึ่งถึงที่โจทย์กำหนดแล้วนะคะแล้วเราก็จะมานับดูว่าเท่ากับกี่ชั่วโมง หนึ่ง สองสาม สี่นะคะ ดังนั้นสี่สองร้อยสี่สิบนาทีจะเท่ากับสี่ชั่วโมงนั่นเองค่ะอันนี้คือเป็นการคิดโดยการลองเขียนนะคะเขาเรียกว่าเป็นการเขียนแผนภาพค่ะ ภาพค่ะ หรือเราจะใช้แนวคิดที่สองก็คือใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะเราก็จะคิดจากอะไรเอ่ย จำนวนชั่วโมงเท่าไหร่นะคะคูณกับหกสิบแล้วได้สองร้อยสี่สิบนาทีนะคะ เราก็จะมาดูความสัมพันธ์ เราก็จะมาดูความสัมพันธ์ ของการคูณและการหารนะคะคือคิดจากอะไรเอ่ยคูณหกสิบได้สองร้อยสี่สิบหรือคิดง่ายๆคืออะไรเอ่ยคูณหกแล้วได้ยี่สิบสี่นะคะ เราก็อาจจะท่องแม่หกท่องสูตรคูณแม่หก หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ดังนั้นนะคะก็จะได้ว่าสี่คูณ หกสิบจะได้สองร้อยสี่สิบนาทีค่ะก็จะได้คำตอบเป็น สี่ชั่วโมงนั่นเอง ต่อมานะคะหนึ่งร้อยสามสิบห้านาทีเท่ากับกี่ชั่วโมงกี่นาที เราก็จะมาใช้ความสัมพันธ์เอ่อเราก็จะมาเขียนเป็นแผนภาพนะคะ เราทราบว่าหกสิบ หกสิบนาที เท่ากับ หนึ่งชั่วโมง หกสิบ นาที เท่ากับ หนึ่งชั่วโมง ตอนนี้นะคะเราก็เอาจำนวนนาทีมาบวกจำนวนนาทีหกสิบนาทีบวกหกสิบนาที ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะคะยังไม่ถึงที่โจทย์กำหนดหนึ่งร้อยสามสิบห้านาที เราอยากรู้ว่าขาดอีกกี่นาทีนะคะเราก็นำ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นาทีเป็นตัวตั้ง ลบกับ จำนวน ชั่วโมง ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะคะ ห้าลบศูนย์ได้ห้า สามลบสองได้หนึ่งนะคะเราก็จะได้เศษนาทีที่เหลือเป็นอีกสิบห้านาที สรุปคำตอบคือ หนึ่งร้อยสามสิบห้านาทีเนี่ย คิดเป็น สองชั่วโมงกับอีก สิบห้านาทีนั่นเองค่ะ ถ้าหากเราใช้แนวคิดความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะเราก็จะได้ว่าคิดจากจำนวนกี่ชั่วโมง คูณหกสิบนาทีแล้วได้หนึ่งร้อยสามสิบห้านาทีนะคะถ้าเกินหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็จะได้หกสิบนาทีใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดเรา คิดจากสองชั่วโมงสองคูณหกสิบจะเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะคะ แล้วถ้าเกิดเป็นสามชั่วโมงล่ะสามคูณหกสิบนาทีก็จะได้หนึ่งร้อยแปดสิบนาทีนะคะ เราจะเอาสามชั่วโมงไม่ได้นะคะเพราะว่ามันได้หนึ่งร้อยแปดสิบนาทีซึ่งจะเกินจากที่โจทย์กำหนดมาคือหนึ่งร้อยสามสิบห้านาทีนะคะดังนั้นเราก็เอาแค่ ที่ใกล้เคียงก็คือสองชั่วโมง จะได้ว่าสองคูณหกสิบเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบนาทียังไม่ถึงที่โจทย์กำหนดก็คือหนึ่งร้อยสามสิบห้านะคะเราต้องนำมาลบออกว่าจะเหลือเศษเท่าไหร่ ตัวตั้งคือหนึ่งร้อยสามสิบห้าลบออกจำนวนที่คิดเป็นชั่วโมง ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบนาที ลบกันนะคะก็จะเหลือสิบห้านาทีที่เป็นเศษนะคะ ก็จะสรุปได้ว่า ดังนั้นหนึ่งร้อยสามสิบห้านาทีเท่ากับสองชั่วโมงกับอีกสิบห้านาทีค่ะ เรามาสรุปกันเลยนะคะว่าการเปลี่ยนหน่วยเวลา ที่มีหน่วยนาที เป็นชั่วโมงและนาทีนะคะก็คือเปลี่ยนจากหน่วยเล็กนะคะให้เป็นหน่วยใหญ่นะคะ หาจำนวนชั่วโมงได้โดย หาว่าจำนวนใดนะคะที่คูณด้วยหกสิบแล้วได้เท่ากับจำนวนนาทีหรือใกล้เคียง และหาจำนวนนาที ที่ไม่เต็มชั่วโมงด้วยการลบนะคะ คุณครูขอยกตัวอย่างอีกสักหนึ่งข้อนะคะ เอาเป็นสามร้อย สามร้อยยี่สิบ นาที จะเท่ากับ กี่ กี่ชั่วโมง กี่ นาทีนะคะ สำหรับวิธีการคิดก็คือ เราต้องมาหาว่า จำนวนอะไร ที่คูณกับ หกสิบนาที แล้วได้ใกล้เคียงสามร้อยยี่สิบนาทีนะคะ จำนวนอะไรคูณกับ หกสิบนาที แล้วได้เท่ากับ สามร้อยยี่สิบนาที หรือใกล้เคียงกับสามร้อยยี่สิบนาทีนะคะ เราจะคิดเราจะหาจำนวนตัวเลขอะไรเอ่ยคูณกับ หกแล้วได้ใกล้เคียงกับสามร้อยยี่สิบนะคะเราอาจจะใช้วิธีการท่องสูตรคูณแม่หก หกหนึ่งหก หกสองสิบสอง หกสามสิบแปด หกสี่ยี่สิบสี่ หกห้าสามสิบ หกหกสามสิบหก ถ้าได้เป็นหกหกสามสิบหกมันก็จะเกินกับสามสิบสองใช่ไหมคะดังนั้นเราต้องเอาจำนวนแค่ ห้านะคะหก คิดเป็นห้าชั่วโมงนะคะห้าคูณหกสิบ ก็จะได้ เท่ากับ สามร้อย ได้คำตอบก็คือถ้าคิดเป็นห้าชั่วโมง ก็จะได้สามร้อยนาทีนะคะยังไม่ถึงที่โจทย์กำหนดคือสามร้อยยี่สิบนาทีนะคะมันจะเหลือเศษใช่ไหมคะดังนั้นเราต้องนำมาลบออก สามร้อยยี่สิบลบ สามร้อยก็จะได้เศษที่เหลือเป็นนาทีเท่ากับ ยี่สิบนาทีนะคะ สรุปได้ว่าสามร้อยยี่สิบนาทีจะเท่ากับ ห้า ชั่วโมง ยี่สิบนาทีนั่นเองค่ะ สำหรับบทเรียนในครั้งต่อไปนะคะเราจะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบระยะเวลาที่มีหน่วยเดียวกันและหน่วยต่างกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ